กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองนะครับโคดักเหมือนเดิมอยู่กันใน Room วี สอง ยูเอากระโดดไม่ได้ลืมไป มาเริ่มกันเลยขี้เกียจแนะนำ ตูมานะครับทุกคนจำไว้นะว่าเมื่อ อี พี ก่อนเราตายโดนเต็มๆเลย วันนี้เราจะไม่ตายนะครับ เราต้องฟังเสียงในเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้สุดเลยตอนเนี้ย แล้วก็อย่าลืมเปิดเสียงด้วยบางทีมีอะไรเข้าโอเคหมดแล้วเรียบร้อยไปกันต่อ อ๋อ อันนี้สามารถพิมพ์ชื่อได้ทุกคนเราลืมทำกันใช่ไหมเนี่ย สามารถพิมพ์ว่าใครก็ได้ อย่างเช่นชื่อผมซินเจีย <laughs> เนี่ย and now I I U N and home แล้วว่าฉันต้องกลับบ้านไปทำการบ้าน <laughs> เย้ เข้าใจนะทุกคน เหมือนเดิมนะไฟฉายมันมีแบตเตอรี่จำกัด มันต้องฟังเสียงทุกคนต้องฟังเสียงฟังเสียง นี่แล้วก็จะมีไฟฉาย แล้ว เมื่อไหร่จะเจอห้องประชุมแล้วเนี่ย ห้องประชุมจะได้นำเสนองานอีกแล้ว โอเคกดประตูรัวๆเลยทุกคน โอ้น่ากลัวตู้ มีตัวอะไรมาไหม อ๋อห้องเสนองานทำไมมันมันนี่ นี่กระโดดนี่เราสามารถปีนโต๊ะได้ทุกคนนะ โอ้เสียงโอ้ยทาน ต้องรีบหาด่วน มันมีเสียงตัวอะไรกำลังมาเข้าตู้ด่วน เสียงหัวใจดังมาก อ่า hello มันต้องมีถาดให้ผมเก็บหน่อยสิห้องประชุมอีกแล้ววันนี้มีงานเรื่องอะไร ไม่มี โอ้ยเบ็ดฉัน ไม่มี แต่ตู้เย็นมันหลบได้ ไอ้ขึ้นไม่ได้ นี่ถังขยะโอ้ยเดี๋ยวติดบะ เรียบร้อยทานหมด ไม่มีเสียงอะไรทุกคน ไม่มี โอเค And now And homework จิมมี่ โอเค มันไม่มีแต่เราสามารถหยิบคีย์การ์ดได้ เสียงเหมือน ambush กำลังมา ห้องเนี่ยที่เคยตาย มันต้องฟังเองใช่ไหมเนี่ยเสียงเนี่ยเอ้ย ไม่มี มันเหมือนรอทุกคนมันมีตู้ให้หลบแล้วก็มันมีแต่ละห้องให้เปิดไปเรื่อยๆ แต่ไม่เจอแบตเตอรี่เลยตอนเนี้ยเจอพวกแค่กล่องอะ เสียงเปิดประตูมันหลอนขึ้นว่ะ อันนี้ห้องเสนองานเสนองานสง่า โอ้ยมันมีวาดให้ผมวาดไหมโอเคมันทำไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ อ๋อมี กำต่อเลยคน พอดีค่ะแก๊ปแม่ต้องยุงเบาๆไม่ได้ด่าคุณพอดีอยู่ผมเล่นในในในที่ร้านขายของ โอ้ยมันช่างลำบากจริงๆนี้ที่เราต้องไปหลบในตู้เย็นนะไม่คิดแล้วว่า หนาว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  โอ้ยของดีเยอะจะมัดเลยเปิดประตู ห้องมันยังมันเริ่มจะ แต่ขอถึงไฟฉายแล้วกัน ฮัลโหล ไอ้ตู้พวกนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหมใช่ ก็ ไม่มี ไม่มีอะไรทุกคน แต่มันต้องเจอเอกศูนย์แน่นอน ไม่มี ห้องห้อง เสียงเสียงเงียบๆโดยปกติ โอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่มีอะไรด้วยค่ะโอ้โหห้องเดิมตู้ตู้สีเทาห้ามเข้าใช่ไหม สงสัยมันมีแจ็คอาศัยอยู่ Hello มันมีตู้ไหมอะ อันนี้ห้องเสนองานใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเสียงกำลังมาพูดเล่น อย่าตกใจไปผมไม่มีวันตายทุกคนผมรู้วิธีรับมือของแต่ละตัวแล้ว ผมขอให้เจอสักห้องนึงที่มีเอกศูนย์ได้ไหมโอ้ภาวนาเจ้าขาผมไม่ได้ตายหนูเจอเอกศูนย์ในห้องตอนนี้ เปล่า เปล่าเอาเดินชนกำแพงไม่เห็นไม่เห็นเปล่า ฮัลโหล โอเค อันนี้ชื่อแพนด้าแล้วกัน แพนด้า โอ้แพนด้าน้องคือแพนด้า เอสองร้อยสี่สิบ ห้องนี้มันเริ่ม นี่มอง มันเริ่มจะมืดแล้วแต่ฐานก็ยังไม่มี ไม่มีทุกคนไม่มีวี่แวว แต่มันเริ่มมืดอะ ฉันแพ้บรรยากาศแบบนี้ไฟฉาย ทำไมเสียงมันเปิดประตูหลอนคือมัน หลอนมันเนี่ยหลอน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  เดี๋ยวขอเดินหาทานก่อน โอ้ โอ้โหโห ฐานทีเดียวได้อย่างดี นี่ก็มีอะไรเปิด เชฟ ไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว มันมีวี่แววจะเจอตัวอะไรนะครับทุกคน นะครับ ไม่มีเสียง แต่เริ่มมืดแล้ว ไม่มี พระเจ้าจอร์จต้องรีบหาแบตเตอรี่ด้วย ไม่มี เสียงมันเหมือนมันมีแอร์ บ๊อบ ไม่มี แต่ต้องเก็บถ่าน โอเค เรียบร้อย ผมเริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว ไม่มีตัวอะไร
เฮียป้าบอกแล้วว่าอย่าพิงนะลูกอย่าพิงลูก
เสียงตัวอะไรนั่น หาแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตาช้างแบตเตอรี่ โอ้มาแล้วมาแล้วมา ไปแล้ว ใช่ไหม ผมตาฝาด หกเอ็ด หกสิบสอง ไม่มี ไม่มีเลย หลบก่อนเลยอันดับแรก เสียง เดี๋ยวมันมีบางอย่างกำลังช็อตทุกคน ไปแล้ว แบตเตอรี่อะ ไม่มีใช่ไหมโอเค
เฮียเอ้ยหนูช่วยพ่อทำงานนะเก็บถ้วยเก็บจาน
โอ้ย ไม่ ไม่เห็นไม่เห็นทุกคน มาเลยไหม Hello นี่ทำกาแฟ นะ
เองแก๊ปมาหรือเปล่าเอาแก๊ป
โอเค ยังไม่เจอเลยอ่ะ ขอให้เจอเอลศูนย์แค่ตัวเดียวเราก็จะจบคลิปไง ห้องนี้มันมีสิทธิ์เจอแบตเตอรี่ได้ถ้าเกิดเราตั้งใจทุกคน ไม่เจอ มันมีอะไรบางอย่างกำลังมา เสียงช็อตช็อต แบตเตอรี่
อย่าพิง
เฮ้
ไปนั่งเล่นกับอิงไป
คอมพิวเตอร์เริ่มมีการขีดข่วน โอเค คอมพิวเตอร์มันเริ่มมีการขีดข่วนอะไรบางอย่าง นี่เหมือนมันจะมีบางอย่างทำให้ที่พนักงานที่นี่หนีไป
ทุกคนช่วยกดไลค์กันหน่อยครับใครจะเป็น
โอ้ชน
ไม่ใช่เอาไว้สะท้อนเลเซอร์ไง
ต้องมีไฟฉาย
ถ้ามันเป็นไปได้อะ
ไม่มี
นี่เจ้ากบนายมาดู
มันยังไม่เจอเอ็กศูนย์เลยนะเนี่ย
ในดู
แล้วต้องเจอใน
นะ เอาตีไปโดนตีไปโดน
วันนี้มันจะเจอหรือไม่เจอเลย แต่ป้ายก็ ได้ยินเสียงช็อตอะไรบางอย่างช็อต
มาไหม
โอ้ย มืดมาก โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว โอ้ยติดติดติด ทำไมมันเริ่มยังไม่เจอตัวเลยตั้งแต่เปิดมาเลยทุกคน เสนองานอะไรตอนนี้ มันไม่มีตู้สัก
โดนตบเรียบร้อยนะทุกคน บ้านนี้ไม่รอดนะครับผม อ๋อ โอ้โห
ผมเริ่มมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน เฮ้ยตู้อะไรวะ อ๋ออีเสียงช็อตช็อตนี่มันเอหกศูนย์อยู่ไหน เอหกศูนย์เอ้ยมาแบบมีส่งมีเสียงบ้างสิ นี่แล้วตอนนี้ผมก็ยังเดินได้ ไหนเอหกศูนย์
ฉันว่าไม่น่าตาย
มันเปิดห้องไหนมาบ้างไหนดูสิเราจะเดินกันไปที่ห้องแรกเลย
บ้ากันไป
เราจะเดินโอเคก็จบกันแค่นี้ทุกคนก็ ก็บ๊ายบายนะ ไหนดูสิเราไปตู้ได้ไหม
พี่เดียทำไมไม่ช่วยป๊าป๊าเก็บถ้วยอะลูก
โอเค ก็ ก็แค่นี้